ก็ยังไม่ยืนยันแต่ประการใดแต่ว่าน่าสนใจนะฮะ คือนักข่าวเราได้รับการร้องจากหญิงสาวพิการคนหนึ่ง ว่าอยากจะเจอหน้าพ่อของเธอสักครั้งหนึ่ง โดยที่นักข่าวก็เลยไปพร้อมกับนายอำเภอยางตลาดที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะฮะไปที่บ้านหลังหนึ่งที่ยางตลาดนี่แหละ ซึ่งเป็นบ้านของนางลำไยหินศิลาเจ้าของบ้าน แต่ได้พบกับคุณพรสิริหรือน้ำฝนอายุ 24 ปี ในสภาพที่น้ำฝนเนี่ยเดินกระเพกสมองสั่งการช้า สาเหตุอันเนื่องมาจากน้ำฝนเนี่ยถูกสามีชาวต่างชาติทำร้ายร่างกายจนปางตาย ภาพของน้ำฝนเป็นอย่างที่เห็นนี่นะฮะ โดยน้ำฝนเนี่ยบอกนะฮะว่าได้อยู่กินกับสามีที่เป็นชาวต่างชาติอายุ 45 ปีที่เถินลำปาง จนกระทั่งมีบุตรด้วยกัน2 คน คนโตเป็นผู้หญิงชื่อ
อายุ2 ขวบ
อายุ2 ขวบ คนเล็กเป็นผู้ชายอายุ1
ค่ะ
ขวบกว่า
ค่ะ
นะฮะ มีปัญหาเธอถูกสามีชาวต่างชาติทำร้ายร่างกาย ตอนนั้นที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยหมอบอกว่าโอกาสรอดแทบจะไม่มี แต่เมื่อรอดกลับมาแต่พิการเนี่ยก็ต้องกลับมาอาศัยอยู่กับแม่ที่ขายยาสมุนไพรอยู่ที่ห้วยเม็กกาฬสินธุ์ ตอนนั้นเนี่ยนะฮะก็เรียกร้องค่าเลี้ยงดูและค่ารักษาตัวจากอดีตสามีไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่ลำปางเมื่อ 4 กันยายนปีที่แล้ว โดยอดีตสามีตกลงจ่ายค่าเลี้ยงดูเดือนละ 15,000 ค่ารักษาพยาบาลให้กับตนและพร้อมจะส่งเสียบุตรจนจบปริญญาตรีทั้งสองคน แต่ต่อมา อดีตสามีชาวต่างชาติมาเอาลูกสาวไปอยู่ด้วย และไม่ยอมจ่ายค่าเลี้ยงดูตามที่ตกลงกันเดือนละ 15,000 โดยบอกว่าจะจ่ายแค่ 5,000 จนกระทั่งเดือนธันวาคมที่ผ่านมา ก็ไม่จ่ายเลยอย่างที่ตกลงกันเอาไว้ กันยาเนี่ยไปตกลงกันที่โรงพัก
ค่ะ 15,000
ธันวาเนี่ยไม่จ่ายเลย
ค่ะ
ตนก็ต้องมาอาศัยอยู่กับเพื่อนของแม่ก็คือป้าลำไยที่นักข่าวเราไปเนี่ยแหละฮะท่านผู้ชมฮะ แล้วเธอก็บอกว่าตนเองเนี่ยพิการถ้าจะไปทำงานรับจ้างคงไม่ได้ อยากจะขายของเล็กๆน้อยๆพอจะทำได้อย่างนั้นมากกว่าเนี่ยนะฮะ ปัญหาก็คือว่าแม่ของตนก็คือนางสาวยศยาใช่ไหมหรือยศยาเนี่ยน้องไบรท์
ยศยาผู้นาแร่
อยู่ที่ห้วยเม็กกาฬสินธุ์ ตอนนี้ก็ไม่ใช่สบายก็คือลำบาก
ลำบากค่ะลำบาก
นะ อันนี้อาจจะเป็นเรื่องที่กรณีออกมาร้องขอกับสื่อมวลชนว่ากำลังเดือดร้อนอย่างไรแต่เรื่องมันน่าตกใจตรงที่เธออ้างว่า อยากจะเจอพ่อ พอนักข่าวถามว่าพ่อเป็นใครเธอก็บอกว่าพ่อก็คือนักร้องลูกทุ่งคนดัง นะฮะชื่ออักษรย่อยอยักษ์กันละกันเนี่ยน้องไบรท์ เธอบอกว่าคิดถึงพ่ออยากเจอพ่อเป็นที่สุด พ่อเคยโทรมาหาพร้อมกับถามว่าฝนเป็นไงบ้างลูกหายดีหรือยังเดินได้ไหม ตนก็บอกแต่ไปว่าเดินได้แล้วคิดถึงพ่อ พ่อรับปากว่าหลังปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย
จะมารับไปอยู่ด้วย
พ่อจะมารับไปอยู่ด้วย
ค่ะ
จากนั้นก็ติดต่อไม่ได้โทรไปหาก็จะมีแต่ผู้จัดการส่วนตัวรับสาย อยากจะเจอหน้าพ่อเพื่อจะขอให้พ่อช่วยเหลือบ้าง ตนก็ไม่อยากจะเป็นภาระของใครแค่มีทุนค้าขายเล็กๆน้อยๆหรือจะมีรายได้มาเป็นค่าเลี้ยงดูลูกซึ่งก็แปลว่าถ้าใช่เนี่ยก็เป็นหลานเนี่ยนะฮะน้องไบรท์ฮะ
ใช่ค่ะอายุขวบกว่าคนที่เหลืออยู่1คนคือคนเล็กเนี่ยนะคะ
แล้วก็เอาบัตรประจำตัวประชาชนของคนที่เธอระบุว่าเป็นพ่อแท้ๆก็คือคุณยิ่งยงเนี่ยแหละ แล้วก็มีรูปถ่ายที่เก็บเอาไว้ในโทรศัพท์เนี่ยน้องไบรท์ฮะ
ค่ะ
ฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ยังลุกขึ้นนั่งนี้ไม่ได้ เขา บอกว่าเดี๋ยว หลังปีใหม่จะรับหนู ก็ไม่มารับ แล้วหลังจากนั้นหนูก็ไม่ได้คุยกับพ่ออีกเลย คุยเขาไปก็มีแต่ผู้จัดการ คุยกับแต่กับผู้จัดการนะคะ
คิดถึงคุณพ่อไหมครับ
คิดถึงอ่ะ
อยากเจอหน้าคุณพ่อไหมตอนนี้
ค่ะ
อืม
เรื่องนี้เนี่ยนะฮะคือเราติดต่อไปที่อดีตผู้จัดการของ คุณยิ่งยงอ่ะพูดกันตรงๆนะฮะ
ค่ะ
อดีตผู้จัดการบอกนะฮะว่าก็เคยทราบมาว่าเคยมีลูกมีครอบครัวมาก่อน
มีลูก2คนมีผู้ชายคนหนึ่งผู้หญิงคนหนึ่ง
ลูกชายเนี่ยตอนนี้มาอยู่กับครอบครัวคุณยิ่งยงปัจจุบัน
ค่ะ
แต่ลูกผู้หญิงเนี่ยอดีตผู้จัดการบอกไม่ทราบจริงๆนะฮะอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ตามทีเดี๋ยวลองถามไถ่ดูนะฮะก็ต้องให้ความเป็นธรรมหรือถ้าใช่อาจจะเป็นเพราะว่าปัญหาเรื่องการติดต่อสื่อสารหรือไม่เนี่ยนะฮะ
อืม ค่ะ
พยายามมองในแง่บวกไว้นิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวลองประสานงานดูนะฮะแต่โอ้โหคงจะถูกทำร้ายหนักเลยนะอันนี้เจ้าตัวมาขอความช่วยเหลือ
ใช่ สมองก็ไม่สมบูรณ์
คือที่ สมองผิดปกติเลยเนี่ยนะฮะที่คอเจาะคอด้วยใช่ไหมตอนป่วยตอนเจ็บเนี่ย
ค่ะ ใช่แสดงว่าสาหัสนะคะตอนนั้นน่ะ